สวัสดีครับ ผมมะเดี่ยวรักเมืองไทยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาล้างปืนอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับปืนที่ผมจะใช้ล้างก็นี่ฮะ Smith and Wesson 686 ผมก็อยู่ในล็อตนี้ครับ ก็ทำการตรวจสอบสำหรับ ปืนกระบอกนี้ก็จะใช้น้ำมันอันเดิมในการ maintenance นะครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยเวลาผม ใช้มานะครับ ผมจะล้างหลายๆกระบอกจนหรือว่าน้ำมันมันจนดำนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนทิ้งนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันแพงนะครับอันไหนประหยัดได้ก็ประหยัด ปืนพวกนี้เนี่ยผมจะบอกก่อนว่าผมไม่ได้ยิงเลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งทะแยงลำกล้องอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะเอาน้องลงไปอาบน้ำแล้ว ครับผม เช่นเทินครับ แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ นะครับ ล้างนะครับ ผมก็จะทำการล้างเปิดโม่นะครับ คือน้ำมันเนี่ย ผมจะบอกนิดนึง น้ำมันเบนซินเนี่ยสำหรับปืนสแตนเลสอ่ะ มันใช้ด้วยกันได้นะครับ มันไม่ได้มีการกัดรมดำเพราะว่าผมลองมาทุกยี่ห้อแล้วนะครับ นี่นะครับ ครับผม ล้างจุดที่ว่าน้ำมันมันถึงนะครับครับผม ครับผม ล้างนี่นะฮะ จน ไม่มีน้ำมันบนผิวปืนนะครับเพื่อนๆนี่ฮะล้างหลายๆรอบถ้ามีเวลา ครับผม โอเคครับ นี่คือเราล้างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเอาผ้ามาเช็ด ก่อนที่เราจะไปเช็ดอาวุธปืนเนี่ย ผมจะเอาน้ำมันที่ใช้เนี่ยเก็บใส่แกลลอนก่อนนะครับ เดี๋ยวมันเพื่อป้องกันการระเหยและกลิ่น จะทิ้งอาวุธปืนไว้แบบนี้ก่อนนะครับ แต่คือการที่จะทิ้งอาวุธปืนเนี่ยไม่ได้แบบทิ้งแล้วไปอยู่ห่างๆนะครับ เพราะว่าปืนพวกนี้เราต้องดูแลอย่าคลาดสายตา เพราะของมันมีมูลค่าครับผม ทีนี้ ผมก็ จะวางปืนไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะทำการเก็บน้ำมันแล้วรอให้น้ำมันมันตกตะกอนนะครับ ครับ ทีนี้ผมก็จะเก็บน้ำมันแล้วนะครับ มันเป็นการ เซฟต้นทุนนะครับ ไว้ล้างในยามในคราวต่อไป ครับเพื่อนๆ ทีนี้ผมก็จะทำการปิดฝา ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอน เช็คปืน ครับหลังจากที่เราทำการ ล้างอาวุธปืนไปนะครับกระบอกสุดท้ายที่ผมจะทำการเช็ดและเก็บน้องก็คือสมิธ686นะครับ-6นะครับเป็น7นัดนะครับนี่คือ7นัดหน้าโม่ เห็นกระสุนมัน7รูนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวทีนี้เราจะทำการเช็ดน้ำมันส่วนเกินแล้วเราก็จะตรวจสอบน้องนะครับสำหรับปืนกระบอกเนี้ย ผม เป็นกระบอกแรกเลยนะที่ผมได้มาเป็นปืนลูกโม่นะครับเพราะว่า ผมอะไม่เคยชอบปืนลูกโม่เลยแต่ทีเนี้ยไปจับดูของเพื่อนๆแล้วมันเรารู้สึกว่าเรา ชอบผมว่ามันคลาสสิกดีก็เลยได้ซื้อมานะครับ กระบอกนี้ผมไปเดินอยู่ที่ร้านแถววังบุรพาเดินอยู่นานเหมือนกันแหละ คือปืนกระบอกแรกที่เสียค่าโง่เลย อันนี้คือเรื่องจริงตอนเล่นปืนใหม่ๆนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ร้านแขกผมได้มาจากร้านแขกไม่ได้ดูร้านเดิมร้านหลายๆร้านนะครับก็เลยเจอร้านเดียวไม่ได้ถามก็เลยโดนค่าโง่ไปหลายหมื่น นะครับอย่าให้พูดต่อเลยว่าเป็นยังไงหลังๆมาก็รู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะครับส่วนกระบอกนี้ผมได้มาเนี่ยตั้งแต่ผมได้มาหลายปีแล้วผมยิงไปไม่เกิน5ครั้ง นะครับไม่เกิน5ครั้งก็ปืนกระบอกนี้ ผ่านกระสุนมาไม่เกิน50นัดนะครับหลังจากที่ผมยิงมานะครับเพื่อนๆแต่ปืนลูกโม่เนี่ย ผมมีข้อติเตียนอยู่อย่างหนึ่ง เวลาเรายิงเนี่ยตรงหน้าโม่ตรงเนี้ยตรงบริเวณด้านข้างโม่ที่เขาเรียกว่าตีนผีอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นร่องรอยเราก็จะต้องมานั่ง ล้างแต่ข้อดีของ.357เนี่ยมันสามารถยิงลูกกระสุน.38ได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา เก็บปืนทำความสะอาดเช็ดน้ำมันส่วนเกินให้น้องนอนจำศีลต่อไป นะครับเพื่อนๆถ้ายังไง EP นี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม ต่อไปนี้ผมเองเนี่ยก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมต้องขอบคุณผู้จัดการมรดกของผมเดี๋ยวนี้ผมเป็นผู้อาศัยนะ ผมมีคนดูแล กิจการให้ผมแล้วก็ดูแลมรดกนั่นฮะกล้องแพนไปเลยนี่คือผู้จัดการมรดกของผม เวลาจะเอาสมบัติทีนะฮะต้องไปเอากับมัน ให้มันเป็นคนเอามาให้มันเป็นคนดูแลของผมให้ ไว้ใจได้ครับ ทิ้งท้ายนิดนึงเขาให้อะไรมาบ้าง ที่ผมได้มาเนี่ยก็เป็นคู่มือเนี่ยน้ำมันลงไปชุ่มหมดแล้วคู่มือการใช้งานมีแค่นั้นครับปืนลูกโม่แล้วก็ได้กล่องมาสภาพกล่องก็เป็นแบบนี้โอเคครับเอาไว้ EP หน้าเจอกันสำหรับ EP นี้ถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเอาไว้เจอกันในครั้งต่อไปสำหรับครั้งนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ